แก้วเก็บความเย็นทำมาจากอะไร ถึงเก็บร้อนเก็บเย็นได้ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมครับผม วันนี้ธนาค้าร่มรวยนะมาไขคำตอบกันนะครับผม แก้วเก็บความเย็นนะครับ ทำมาเป็น2ชั้นนะครับผมนี่จาก2ชั้นนะครับเป็นสแตนเลส2ชั้นนะครับผมก็ระหว่างชั้นนะครับชั้น1กับชั้น2จะมีสารเคลือบนะครับเพื่อทำความเย็น และเก็บความเย็นและความร้อนได้นะครับผมตัวเนี้ยเขาจะใส่เคลือบมาในรอบแก้วนะครับก็เลย ให้สามารถที่จะเก็บร้อนเก็บเย็นได้นะครับนานถึง 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับก็จะพิเศษกว่าแก้วปกตินะครับแก้วปกติทั่วไปจะมีชั้นเดียวถูกไหมครับตัวนี้จะเคลือบสารมาอยู่ข้างในนะภายในนี้นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ธนาค้าร่มรวยนะก็มีจัดรายการโปรโมชั่นนะครับสั่งซื้อ100ใบนะครับราคาส่งนะครับใบละ120 บาทสกรีนฟรี1สี1จุดและฟรีค่าบล็อก 1,500 บาทนะครับสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวยช่องทางการติดต่อของเรานะครับ089 124 6230และ082 4477 55นะครับรายแอดของเรา SIT 082 4477 55นะครับสามารถสั่งซื้อได้ทุกวันครับเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นและสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับผมธนาค้าร่ำรวยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ